สวัสดีครับ พวกเราทีม Nasalis Larvatus สถานการณ์ที่โลกของเรากำลังเผชิญอยู่ ณ ขณะนี้คือ มีดาวเคราะห์น้อยคลาส E กำลังมุ่งหน้าพุ่งเข้าชนโลก ทีมของเราจึงต้องคิดและออกแบบภารกิจเพื่อช่วยโลกใบนี้ไว้
เป้าหมายของภารกิจนี้นะครับ คือการเบี่ยงวิถีของดาวเคราะห์น้อยไม่ให้พุ่งมาชนโลก แต่เนื่องจากโอกาสที่ดาวเคราะห์น้อยคลาส E จะวิ่งเข้ามาใน SOI ของโลกนั้นมีโอกาสน้อย เราจึงใช้โอกาสนี้เบี่ยงวิถีของดาวเคราะห์น้อยให้เข้ามาอยู่ในวงโคจรรอบโลก และส่งจรวดเพื่อไปศึกษาองค์ประกอบ และส่วนประกอบที่ติดมากับดาวเคราะห์น้อยครับ โดยขั้นตอนของเรามีทั้งหมด 3 เฟส คือเฟสแรก Interception Phase เฟสที่ 2 Construction Phase และเฟสที่ 3 Exploitation Phase ซึ่ง Interception Phase นะครับ คือการเบี่ยงวิถีของดาวเคราะห์น้อยให้เข้ามาอยู่ในวงโคจรรอบโลก โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ
สำหรับจรวดลำแรกของเรานะครับ คือจรวด Interceptor ซึ่งมีหน้าที่ขึ้นไปยังวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ และพาแอสเตอรอยด์กลับมาสู่วงโคจรโลกนะครับ ดีไซน์ของจรวดนี้นะครับ ใช้ดีไซน์แบบเครื่องยนต์เดียวเพื่อเพิ่ม delta V ให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เราจะใช้ Vernoy Engine จำนวนมากนะครับ เพื่อควบคุมทิศทางการหันของแอสเตอรอยด์ที่มีมวลมหาศาลครับ
ใน mission ที่1นะครับจะเป็นการเบี่ยงเบนวงโคจรของอุกกาบาตนะครับแล้วเริ่มจากเราอยู่ขึ้นมาอยู่ที่ low Kerbin orbit นะครับที่ประมาณ 80 ถึง 100 กิโลเมตรนะครับ จากนั้นเราก็จะเล่นกับ maneuver node ไปเรื่อยๆจนเราจะมี intercept กับอุกกาบาตที่ solar orbit นะครับการที่เราไปเปลี่ยนเราจะไปเปลี่ยนโดยความเร็วของอุกกาบาตที่ solar orbit นะครับมันจะใช้ delta V ของเราน้อยกว่า ที่จะมาเปลี่ยนวงโคจรตอนอยู่ในKerbin Sphere of Influence นะครับการเราก็จะใช้ Advanced Grabbing Unit นะครับจับกับอุกกาบาตแล้วก็จะ burn prograde เพื่อเพิ่ม periapsis ของอุกกาบาตให้อยู่ประมาณ 60 กิโลเมตรนะครับ จากนั้นจะมีทำการทำ aerobrake นะครับ เพื่อลดความเร็วของอุกกาบาตโดยไม่ต้องใช้เครื่องยนต์ของเรานะครับ เมื่อทำการ aerobrake เสร็จแล้วเราก็จะบินขึ้นไปที่ apoapsis นะครับ แล้วเราก็จะเพิ่ม periapsis ของเราให้อยู่สูงกว่าชั้นบรรยากาศของเคอร์บินนะครับ เพื่อจะทำให้วงโคจรเราเสถียรนะครับ
ในเฟสถัดมาคือ Construction Phase ซึ่งเป็นการนำห้องแลบและอุปกรณ์ที่จำเป็นต่างๆ ขึ้นไปบนดาวเคราะห์น้อย โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ
จรวดลำถัดไปของเรานะครับ เรียกสั้นๆว่าจรวด base นะครับ มีหน้าที่ขึ้นไป intercept กับแอสเตอรอยด์ที่วงโคจรโลก และเป็นสถานที่สำหรับศึกษาวิจัยและขุดแร่นะครับ ซึ่งความพิเศษของจรวดนี้คือรูปร่างสุดท้ายที่เราต้องการเนี่ยไม่เหมาะสมกับการยิงขึ้นจากโลก เพราะฉะนั้นเราจะส่งขึ้นไปแบบไม่สมบูรณ์ และใช้ EVA Construction สร้างต่อในอวกาศนะครับ
ใน mission ที่2นะครับจะเป็นการสร้างฐานบนอุกกาบาตนะครับ โดยเราจะปล่อยจรวดขึ้นไปแล้วก็ทำการ rendezvous กับอุกกาบาตนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ Kerbal Engineer นะครับ เพื่อมาวางSolar Array ห้องแลบนะครับ Docking Port แล้วก็ drill นะครับ เพื่อจะใช้ขุดเจาะแร่ครับ
ในเฟสสุดท้ายคือ Exploitation Phase ซึ่งเป็นการนำทรัพยากรต่างๆ จากดาวเคราะห์น้อยกลับมายังโลก เพื่อทำการศึกษาหรือขายต่อ โดยมีรายละเอียดดังนี้
สำหรับจรวดลำสุดท้ายของเรานะครับ คือจรวด Carrier นะครับ มีหน้าที่ขนส่งแร่ที่ขุดขึ้นมาจากแอสเตอรอยด์กลับมายังโลกนะครับ ความพิเศษของจรวดนี้คือ มันเป็นจรวดแบบ SSTO Space Plane นะครับ ก็คือมีแค่ stage เดียวและสามารถบินเหมือนเครื่องบินปกติในชั้นบรรยากาศได้นะครับทำให้ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนี่ยถูกลงมากเมื่อเทียบกับจรวดปกตินะครับ
ต่อมานะครับจะเป็น mission ที่3นะครับจะเป็นการนำ SSTO นะครับมาใช้ขนส่งแร่จากบนอุกกาบาตนะครับกลับลงมาบน Kerbin นะครับโดยเราจะใช้เป็นเครื่องยนต์ Rapier นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ที่สามารถใช้ได้2โหมดนะครับคือช่วงที่มีอากาศหนาแน่นอยู่ก็จะใช้เป็นโหมด air breathing นะครับและเมื่อบินขึ้นสูงไปก็จะเป็น อากาศจะมีน้อยลงเราก็จะใช้เป็น closed cycle mode นะครับเพื่อจะใช้ oxidizer แทนหลังจากนั้นเมื่อสูงกว่า 20 กิโลเมตรนะครับเราก็จะมีการเปิดใช้เครื่องยนต์ nuclear engine นะครับเราก็จะ burn ให้ครบ low Kerbin orbit นะครับจากนั้นเราก็ทำการ rendezvous แล้วก็ dock กับ ฐานบนอุกกาบาตนะครับโดยจากนั้นเราก็จะมีการ transfer ore กลับลงมาใส่ในแท้งของ SSTO นะครับจากนั้นก็จะมีการ aero brake 2 ครั้งนะครับ เพราะเนื่องจากมีวงโคจรที่สูงเกินไป แล้วก็ลงจอดบนรันเวย์ของKSC นะครับ
สำหรับ prototype ที่มีความแตกต่างจากรุ่นใช้งานจริงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ คือ Interceptor รุ่นแรกนะครับ ซึ่งเราใช้เครื่องยนต์จำนวน 4 เครื่องยนต์นะครับทำให้ Delta V เนี่ยลดลงไปมาก แล้วก็ เราใช้ Reaction Wheel ควบคุมแทน Vernon Engine ทำให้เกิดความไม่เสถียรครับ
สุดท้ายก็คือปัญหาที่พบอยู่ในระหว่างการทำนะครับ ก็คือตอนอยู่ในช่วง เบี่ยงเบนวงโคจรของอุกกาบาตนะครับ เราไม่ได้คำนึงถึงวงโคจรของดวงจันทร์นะครับ จึงทำให้อุกกาบาตชนไปที่ดวงจันทร์นะครับ
การบรรยายทฤษฎีเชิงฟิสิกส์โดยจะเริ่มพิจารณาจากสมการบรรยายวงโคจร เริ่มต้นเราจะทำการตั้งสมการนิวตันของระบบสองระบบ โดยเราจะใช้ polar coordinate แทน Cartesian coordinate เพื่อความสะดวกในการบรรยาย เมื่อเราแก้สมการต่อไปเรื่อยจะได้ผลลัพธ์สุดท้ายในรูป r ที่เป็นฟังก์ชันของเซตาแต่ยังติด boundary constant โดยจะใส่ boundary condition ลงไปเพื่อแก้ผลลัพธ์สุดท้ายออกมา แต่ในการนำไปใช้งานต่อในรูปนี้จะทำให้ลำบาก ดังนั้นเราเลยจะใช้ผลของ r ที่ได้จาก conic section นี้มาใช้งานเลย เมื่อเราได้ r ที่เป็นฟังก์ชันของเซตาแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้หาความเร็ว v ในฟังก์ชันของ r โดยเราจะใช้ Residual equation เมื่อได้ค่าต่างๆลงไปสุดท้ายจะได้ v เป็นฟังก์ชันของ r ในรูปนี้ออกมา ต่อมา การเปลี่ยนวงโคจร เราสามารถหาความเร็วที่ใช้ในการเปลี่ยนวงโคจรออกมาได้ โดยเราใช้ผลจาก residual equation นำมาตั้ง delta v และแทนค่าที่จำเป็นสุดท้ายก็ได้ผลในรูปนี้ออกมา เรื่องถัดไป การเปลี่ยนระนาบวงโคจร โดยเราจะทำการแตกแรงและตั้ง delta v สุดท้ายก็ได้ผลออกมาในรูปนี้ ต่อมาการเพิ่มความเร็วจากผลของแรงโน้มถ่วง เราสามารถหาผลได้จากการตั้งสมการอนุรักษ์โมเมนตัมและแก้สมการออกมาจะได้ผลตามรูป เรื่องสุดท้าย การบรรยายขณะที่จรวดมีการเผาเชื้อเพลิง เริ่มต้นเราจะทำการตั้งฟังก์ชันของโมเมนตัมณเวลา t และ t บวก delta t และแก้สมการไปเรื่อยจนได้ rocket equation ออกมา โดยเราสามารถศึกษาได้ทั้งใน empty space และ under gravity ผลที่ได้ออกมาเป็นตามรูป